วันนี้พี่อ้อซื้อสายบัวมาจากตลาด กรอบมากเลยค่ะ ใครเคยทานสายบัวบ้างคะ พี่อ้อจะชวนทุกคนมาทำสายบัวผัดน้ำมันหอยใส่หมูกันนะคะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่อร่อยมากเลยค่ะ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยทานนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ สายบัวที่พี่อ้อได้มาในวันนี้ แม่ค้าเขาก็ลอกเปลือกออกแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะเอามาหักเป็นท่อนๆค่ะ ก็ท่อนหนึ่งก็ยาวประมาณสักนิ้วครึ่งนะคะ บางคนก็ขี้เกียจหักแบบนี้ก็อาจจะใช้มีดหั่นเอาเลยก็ได้นะ แต่การที่พี่อ้อหักแบบนี้ก็เพราะว่าพี่อ้อต้องการที่จะเอา อ่า ใยที่ยังหลงเหลืออยู่ออกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใยบริเวณเนี้ยสามารถที่จะทานได้นะคะ แล้วก็เป็นไฟเบอร์ได้ดีด้วยนะ ก็บางคนก็ไม่เอาออกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ อ่า ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ คือพี่อ้อจะมีความสุขไงเวลาที่ได้หักสายบัวแล้วเขาดังแบบเปาะเปาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลินดีค่ะ นั่นแหละพี่อ้อก็เลย อ่า ใช้มือหักเป็นท่อนๆเอานะคะ เอาที่สะดวกเลยนะ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ หลังจากที่พี่อ้อหักสายบัวเป็นท่อนๆแล้ว ก็จะแช่ในน้ำเกลือประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะทำให้สายบัวไม่ดำคล้ำ แล้วก็มีสีที่น่ารับประทานหลังจากที่เราผัดแล้วนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ สายบัวหลังจากที่พี่อ้อแช่น้ำเกลือประมาณ สิบ นาทีแล้ว ก็ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ พี่อ้อก็จะมีกระเทียมสับ แล้วก็มีพริกจินดาที่หั่น อ่า หั่นแบบแฉลบแฉลบเอาไว้นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็มีหมูหมักนะคะ หมูหมักเนี่ยถ้าเผื่อใครที่อยากจะดูสูตร ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ พี่อ้อทำ เอ่อ สูตรหมักหมูนุ่มเอาไว้นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะเอามาทำได้ทุกเมนูเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอม ก่อนที่เราจะใส่หมูลงไปผัดค่ะ เคล็ดลับในการผัดสายบัว แล้วทำให้สายบัวไม่ดำก็คือ การที่เราเอาสายบัวไปแช่น้ำเกลือก่อนประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่า บางคนเขาก็อาจจะเอาสายบัวไปลวกก่อนนะ ลวกเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาผัดนะคะ วิธีนั้นก็สามารถที่จะช่วยทำให้สายบัวไม่ดำได้นะคะ แต่สำหรับพี่อ้อก็เอาไปแช่น้ำเกลือก็พอค่ะ แล้วเราก็จะผัดด้วยไฟแรงๆนะคะ ถ้าเผื่อเราผัดด้วยไฟอ่อนๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้สายบัวมีสีคล้ำไม่น่ารับประทานได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผัดเราก็จะต้องผัดด้วยไฟแรงๆค่ะ พอกระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว พี่อ้อก็จะใส่หมูหมักลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดให้หมูสุกนะ ถ้าเผื่อเขาแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ ช่วงที่เราผัดหมูเราก็อาจจะใช้แค่ไฟปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อไฟแรงจนเกินไปก็จะทำให้หมูมีความกระด้างค่ะ เราก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เอาแค่ปานกลางพอนะ พอเราผัดจนหมูสุกแล้ว ก็จะใส่สายบัวลงไปนะคะ ซึ่งช่วงนี้แหละเราจะต้องเร่งไฟให้แรงนะ เพื่อที่จะทำให้ สายบัวของเราไม่ดำนะคะ เราจะต้องใช้ไฟแรงนะ แล้วพี่อ้อก็จะปรุงรสเลยค่ะ พี่อ้อก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสให้ได้รสที่เราต้องการค่ะ เอาลืมลืมลืมอีก <laughs> ลืมพริกค่ะ ลืม <laughs> พี่อ้อเวลาทำคลิปเนี่ยจะชอบลืมนั่นลืมนี่ประจำนะคะ ลืมพริกค่ะ เอ่อ แก่แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ดีเลย <laughs> ขี้ลืม โอเคค่ะ เราก็ผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ ผัดแค่พอ เอ่อ พอ พอสายบัวเขาสลดลงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกไทยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอาไปทำทานเองที่บ้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ